ตรงนี้ต้องมีกระเป๋า
อืม
เลขไหนใบของแม่หรือแม่จะไว้ข้างหน้า
เฮ้ยขนดีๆเฮ้ยขนดีๆขนดีๆเออจัดให้เรียบเรียบร้อย
ครับครับผม ครับพ่อครับ ครับผม
เออขนเต็มยังกระเป๋าเต็มยัง
โอ้เต็มแล้วครับเดี๋ยวขาดอีกใบหนึ่งครับเดี๋ยวรออยู่ครับ
ขาดอีกใบหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
เออขนดีๆนะแล้วใครขับวะเนี่ย
ครับผม อะไรนะครับ
ให้พ่อขับ
เป่ายิงฉุบใครใครแพ้ขับ
พ่อ พ่อขับครับ
เป่ายิงฉุบครับ
ให้พ่อขับนะโอ
พ่อ
เอา
เค
ขับครับ
ไม่เป่ายิงฉุบเหรอ
ได้เลย
โอ้สวย
<laughs> เฮ้ยเสื้อสวยเว้ย
โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ
พระก็สวยนะครับพระก็สวย
โอ้โหพระองค์ให่ม่นะครับ
นี ทดลองเดี๋ยวเดี๋ยวจอง
สาธุ
สาธุเฮงๆรวยๆนะครับเตรียมตัวครับไป
เฮงๆรวยๆครับ เราจะถูกหวยไปด้วยกันครับ
งวดนี้อะไรว่าวันนี้หวยออกนะ
วันที่หวยออกนะครับ
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
งวดนี้มาเฉียดครับงวดนี้เป๊ะ
เป๊ะเลยฮะ
ไม่ได้โม้
เอาเผื่อไปอีกเนี่ยกำลังจะออกออกรถพอดีนี่
คันนี้เหรอ
อ้าวคันนี้แหละ
โอ๊ยระวัง
นี่นี่นี่ นี่
อันนี้
นี่นะครับนี่นะครับนี่
แปดเจ็ดด้วยเหรออ้าวไป
เนี่ยเรากำลังจะออกไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่นะครับไปเขาใหญ่
นี่แหละ นี่แหละ
ว้าวถึงแล้ว โอ้ มันย้อนแสงอะตรงเนี้ย
โอ้โห สวยจังวะ สวยจังวะ
แน่นอน
เอาทักหน่อย
สวัสดีค่ะแป๊บนึง
เออ
ถามแม่ก่อนคุยกับแม่ก่อน
เนี่ยอยู่กับอยู่กับยาย
เอาว่าเหรอโบ๊ทเหรอ
นี่แหละ
แม่ จริงปะเนี่ย
กาแขนดักก๊อก
ไม่ทำเหรอ ไม่ตั้งใจไม่เดียว
ฮะ
โอ้ยชุดนั้นก็น่ารักอันนี้ชุดนี้มาอีก
น่ารักไหม คอสคอสโมดูดิ
costume
ฮะ
สไตล์สไตลิสต์สไตลิสต์
เขาเปลี่ยนกันหมดอ่ะ
อะไรนะ
สไตลิสต์เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นสไตลิสต์แม่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มาสองวัน
อ่า
เอามาเจ็ดชุด
สองวันเจ็ดชุด พ่อเนี่ยเจ็ดวันชุดเดียว อ่าอ่าเวททักสวัสดีปีใหม่เวทแฟนหน่อยอ่ะ
ไป ไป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 กินข้าวลูกสวยอ่ะสวยกว่าชุดนั้น
สวัสดีปีใหม่นะคะ
อืม
อ่ายายชอบยายชอบ
ก็บอกแล้ว ได้มีอีกหลายชุด
เออชุดนี้สวยไป
เอาเอาเอามากี่ชุดลูก
เจ็ดชุด
เออ
เจ็ดชุด
อืม
พ่อไปเจ็ดวันชุดเดียว
ชุดเขาดาวจะอลังการที่สุด
น่า
ของพ่อนี่เจ็ดวันชุดเดียวเก่งง่ายยังกลับด้านก็ได้พ่อ
ไปหมดแล้วลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่
อ่าอวยพรน้ำดิอวยพรแฟนคลับน้ำเร็ว
ยายมาเที่ยวเขาใหญ่ อ่ะ
อวยพร
ใช่เหรอแฟนคลับอ่ะ
เออเขาโบนอยู่นี่
ลุกมาลุกมา
<laughs> ปีใหม่ปีนี้ขอให้โชคดีนะ ทุกๆคน
ไปกินข้าวแล้วก็
เออ
ให้รวยรวย
ไปไล่
เออ
อ่า
เอาแล้วไม่กินข้าว
รวยแล้วมาแบ่งยายด้วย
แบบอย่างนี้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แบบกอดกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเข้าใจไหมตัวติดกันนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอ
เบสก็เลยทำอันนี้มา